ครับกับสวัสดีมิรักแฟนเพลงนะฮะ พบกับช่างของเรากันนะครับ เสื้อเหลืองเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ช่างมิตร ช่างมิตรครับ ช่างมิตร โอ้ยสัญญาณไม่มีการตอบรับนะครับ เป็นการตีลายหลุม VIP อีก ซีซั่น2นะฮะ เป็นซ่อนไฟหมดนะครับ เป็นหลุมเลื้อย รอบ ก็เป็นซ่อนไฟนะครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังไล่ลายกันอยู่นะครับ กำลังทำ guideline กันอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้มันติด ตัวคานนะครับ เราก็เลยทำเป็นหลุม2 step ขึ้นไป นะครับจะเป็นซ่อนไฟหมดนะครับ ช่างเรากำลังประสานยิงลูกสกรูนะฮะ กับดามมิดนะครับ จะเป็นลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น ซ่อนไฟนะครับ หลุมครึ่งวงกลม เป็นงานซ่อนไฟนะครับ LED เต็มระบบครับหลังนี้น่าจะ สวยครับสวยครับหลังนี้ครับ
จากเพื่อนกินกระสุน
ก็ ช่างเราเนี่ย วันนี้มาทำงานเนี่ยไม่มีการเมาเลยนะครับเพราะว่าตั้งใจครับตั้งใจเป็นพิเศษครับ งานสุราษฎร์
ไม่ใช่เอาเมียขั้วเลยผม
ครับ ก็อีกประมาณวันหนึ่งนะครับวันนี้น่าจะเสร็จนะครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูอีกทีนะครับ
ใส่แขนเมียขั้วเลย
นี่ครับ เราก็ยิงฉากนะครับ เพื่อ ทำ
ตาเขาบ้าเขาน้ำตาเขาน้ำบุญน้ำนอกคุณ
ไกด์ไลน์ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ภาพเต็มก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนในห้องนอนนะครับ จะเป็น หลุมเลื้อยเหมือนกันนะครับ เป็นสเต็ป ซ่อนไฟครับ2ชั้นเหมือนกันนะฮะ ครับด้านนอก ทางเรากำลังจัดการนะครับ วันนี้น่าจะจบนะครับ ฝากติดตามเพจพวกเราด้วยนะครับ มันจะเป็น ดีไซน์การออกแบบเองนะครับ เขียนเองชงเองนะครับ สร้างสรรค์ ผลงานศิลปะทั่วไปนะครับ แต่ช่างเราเนี่ยไม่ใช่ศิลปะครับ เสื้อเหลืองเหมือนเดิมนะครับ
ค่อยค่อยค่อยเอาหนึ่งมา เอาคนนี้
ซ่อนไฟนะครับซ่อนไฟ LED ครับ
ไม่ใช่ไม่
เดี๋ยวรอต้องเก็บฉาบของข้างในก่อนนะครับ
เดี๋ยว
เพราะ
เอาอันนี้ก็ได้
มันจะ เวลาติดไฟแล้วมันจะไม่สวยนะฮะ เป็นนางงามครับ